โรงเรียนทุ่งโพทะเลพิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สองแปดเก้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร บนเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบหก ตารางวา โรงเรียนทุ่งโพทะเลพิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า และเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนทุ่งโพทะเลพิทยา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สีประจำโรงเรียนคือ ม่วงเหลือง คติพจน์ของโรงเรียน วินัยดี คุณธรรมเด่น เน้นความรู้ คู่ชุมชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีภูมิรู้ ควบคู่เทคโนโลยี วิถีชีวิตพอเพียง สร้างชื่อเสียงด้วยโครงงาน สืบสานโรงเรียนดีต้นแบบในฝันประจำอำเภอ การบริหารงานของโรงเรียนทุ่งโพทะเลพิทยา ได้จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์จันยาศรีสาร รองผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งโพทะเลพิทยา รองชนิสาจิรเดชประภัย รองผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งโพทะเลพิทยา รองบัณฑิตจันผู้ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มงานคือ หนึ่ง นางใกล้ลุ่งทวัชสานนท์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ สอง นายสนันกุลิน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ สาม นางทัศนีวงเวียน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล สี่ นางสาวพรเพ็ญชูทุ่ม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบัน โรงเรียนทุ่งโพทะเลพิทยา เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก และทวิศึกษา ซึ่งเป็นโครงการเรียนร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่าง โรงเรียนทุ่งโพธิ์ทะเลพิทยา มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นชำนาญการพิเศษ สิบหก คน ชำนาญการ แปด คน ครู สิบหก คน ครูผู้ช่วย สาม คน พนักงานราชการ สอง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ สอง คน ลูกจ้างชั่วคราว หนึ่ง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสี่ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สี่ร้อยสามสิบสอง คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยสอง คน ซึ่งปัจจุบันมีห้องเรียนจำนวน ยี่สิบห้า ห้องเรียน มีอาคารเรียน สอง หลัง อาคารเรียนชั่วคราว หนึ่ง หลัง โรงฝึกงาน สอง หลัง แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หนึ่ง หลัง และห้องปฏิบัติการต่างๆของโรงเรียนผลงานที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝัน รุ่นที่สาม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา รอบที่สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนได้รับการรับรองเป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลสถานศึกษาลดการใช้พลังงานดีเด่น ได้รับรางวัลสถานศึกษาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ระดับเหรียญเงิน ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านเกณฑ์ในระดับดีเยี่ยมผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิปวิดีโอ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การทำแผนที่ด้านสิ่งแวดล้อม โดยการใช้โปรแกรม Google Earth หรือ Google Map ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดภาพถ่ายอาหารพื้นบ้าน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันฟิสิกส์สัปยุทธจูเนียร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดสื่อภาพนิ่งอินโฟกราฟิก ระดับชั้นม.ต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดสื่อภาพนิ่งอินโฟกราฟิก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดคลิปวิดีโอ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชมเชยระดับที่สอง การประกวดคลิปวิดีโอการนำเสนอผลิตภัณฑ์อาหาร เพื่อต้านภูมิคุ้มกันไวรัสโควิด สิบเก้า ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาเปตอง วันกีฬาแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชาย จากความร่วมมือ ร่วมใจ และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จึงส่งผลให้โรงเรียนทุ่งโพธิ์ทะเลพิทยา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ นำไปสู่สถานศึกษาคุณภาพอย่างยั่งยืน